สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอิทธิพลต่อครอบครัวต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ ก็ครอบครัวหมายถึง บุคคล ตั้งแต่ สองคนขึ้นไป ครัวเรือนหมายถึง เกี่ยวข้อง และไม่เกี่ยวข้อง กัน ทางสายเลือด ครับ การประยุกต์ครอบครัวกับกลยุทธ์การตลาดนะครับ มีสามอย่าง หนึ่ง การคล้อยตาม ของผู้บริโภค สอง กลยุทธ์การโฆษณา สาม กลยุทธ์การตลาด ครับผม การกล่อมเกลาทางสังคมผู้บริโภค หมายถึงการที่เด็ก การที่เด็กทุกคนจะต้องประสบในช่วงเวลาการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ครับ การตัดสินใจซึ่งในครัวเรือนและครอบครัวมีหกหน้าที่ หนึ่ง ผู้ริเริ่ม ผู้ริเริ่ม สอง ผู้รวบรวมข้อมูล สาม ผู้ที่มีอิทธิพล สี่ ผู้ตัดสินใจ ห้า ผู้ซื้อ หก ผู้ใช้ ขอบคุณครับ